นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปัญจปุพพนิมิตตสูตร ว่าด้วย บุพพนิมิตห้าประการ แท้จริง พระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระอรหันต์กล่าวไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ในเวลาที่เทพบุตรจะจุติจากหมู่เทพ ย่อมปรากฏบุพพนิมิตห้าประการคือ หนึ่ง ดอกไม้ที่ประดับเหี่ยวแห้ง สอง พัสตราภรณ์ที่สวมใส่หมองจางลง สาม เหงื่อไหลออกจากรักแร้ สี่ ผิวพรรณเศร้าหมองปรากฏที่กาย ห้า เทพบุตรนั้นจะหมดความยินดีในทิพยสมบัติของตน เทวดาทราบว่าเทพบุตรนี้จะจุติ ก็พลอยยินดีอวยพรให้สามประการคือ หนึ่ง ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิดในภูมิที่ดี สอง ท่านได้ไปเกิดในภูมิที่ดีแล้ว ขอให้ได้ลาภอันดี สาม ท่านครั้นได้ลาภอันดีแล้ว ขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยดี เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การไปเกิดในภูมิที่ดีของเทวดาเป็นอย่างไร การได้ลาภอันดีของเทวดาเป็นอย่างไร การดำรงตนอยู่ด้วยดีของเทวดาเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย การเกิดเป็นมนุษย์ชื่อว่าเป็นการไปเกิดในภูมิที่ดีของเทวดา การที่เทพบุตรลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วด้วยความศรัทธาในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ นี้ชื่อว่าเป็นการได้ลาภอันดีของเทวดา ก็ความศรัทธาของเทพบุตรนั้นแลตั้งมั่น มีเหตุเกิด อย่างลง มั่นคง อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่สามารถทำให้คลอนแคลนไปได้ นี้ชื่อว่าเป็นการดำรงตนอยู่ด้วยดีของเทวดา พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวมานี้แล้วในพระสูตรนั้น จึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ เมื่อเทพบุตรจะจุติจากเทวโลกเพราะสิ้นอายุ เทวดาผู้พลอยยินดีย่อมเปล่งเสียงอวยพรสามประการคือ ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ไปเกิดในภูมิที่ดี คืออยู่ร่วมกับมนุษย์เถิด ท่านเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้ได้มีศรัทธาอย่างสูงยิ่งในพระสัทธรรมเถิด ศรัทธาของท่านนั้นขอให้ตั้งมั่น มีเหตุเกิด หยั่งลง มั่นคงในสัทธรรมที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว ใครๆทำให้คลอนแคลนไม่ได้ตลอดชีวิตเถิด ท่านจงละกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตได้ทั้งหมด รวมทั้งละกรรมชั่วที่ประกอบด้วยโทษอื่นๆ จงทำความดีทางกายวาจาให้มาก และทำความดีทางใจที่ประมาณมิได้ ปราศจากอุปธิ นอกจากนั้นท่านจงทำบุญที่ให้เกิดสมบัตินั้นให้มากด้วยการให้ทาน ชักชวนผู้อื่นให้ดำรงอยู่ในสัทธรรมในพุทธศาสนาเถิด เมื่อเทวดารู้แน่ว่าเทพบุตรกำลังจะจุติ ย่อมพลอยยินดีด้วยการอนุเคราะห์กล่าวชวนดังนี้ว่า ท่านเทพบุตร ท่านจงหวนกลับมาเกิดในเทวโลกนี้บ่อยๆเถิด แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้ว ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แล ปัญจปุพพนิมิตตสูตรที่สี่จบ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทวา มนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ